แมตช์แรกของน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จบลงไปแล้ว แล้วก็พบกับชัยชนะแล้ว แล้วก็คว้า MVP แล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยค่ะ เมื่อวานเราดูลีกญี่ปุ่นไปแต่ว่าเมื่อคืนค่ะ มีลีกของฝรั่งเศสแต่ว่าเป็นลีกดิวิชั่นสองนะคะ นั่นก็คือสโมสรของน้องบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ล่าสุดค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกฝรั่งเศส หรือที่เรียกว่า Saforelle Power หก ผลก็ปรากฏว่าทีม Vandoeuvre Nancy ทีมต้นสังกัดของน้องบีม สามารถเอาชนะเบซิเย่ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต และเกมนี้มันก็ทำให้น้องบีมของเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ทำไปทั้งหมดถึง สิบเจ็ด คะแนน จากการโจมตี สิบหก คะแนน จากการบล็อก หนึ่ง คะแนน ผลงานขนาดนี้ก็ต้องได้ MVP สิคะ คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์มาครองเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะคะว่าทีมน้องบีมเล่นยังไงถึงชนะแมตช์นี้ และน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ของเราเล่นยังไงนะถึงได้ MVP ผู้เล่นยอดเยี่ยมมาครอง น้องบีมสวมเสื้อสีชมพูนะคะ เพราะว่าสีชมพูถือว่าเป็นสีประจำทีมของแนนซี่หรือว่าน้องซี่นั่นเองค่ะการถ่ายทอดสดคุณภาพก็อาจจะไม่ได้ดีมากนักนะคะ และที่สำคัญที่สุดเราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปถ่ายทอดสดเอง และนี่ก็ไปเอาภาพจากเพจของพี่เอมม่ามานะคะ และตอนนี้ค่ะ น้องซี่ขึ้นนำอยู่ที่ สิบเจ็ด สิบสี่ ค่ะ อยากดูว่าน้องบีมคนไหนก็คือสังเกตผู้หญิงที่ตัวเล็กๆมัดจุกนั่นแหละค่ะ แล้วก็เล่นในตำแหน่งบีหลังนะคะสวมเสื้อหมายเลข สิบหก ค่ะ แต้มค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวค่ะ เบอร์ซิเย่สวมเสื้อสีน้ำเงิน อ้าว ตอนนี้ สิบห้า สิบเจ็ด เซตแล้วค่ะ หัวเสาขึ้นไปตี ตีสวยมากนะคะ ตีลงไปแล้ว อ้าว น้องซี่เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟไปแล้ว เสิร์ฟดี และก็รับหล่นออกไปค่ะ เป็นเสิร์ฟเอส เสิร์ฟต่อค่ะ สิบเก้า สิบห้า นำไปสองแต้ม โอ้โห ทุบกลับมาหนักหน่วงเหลือเกิน ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ เบอร์ซิเย่ ไล่มาเป็น สิบหก สามเมตรแต้มนี้ เป็นการทำแต้มสวยๆจากน้องบีมของเรานั่นเองค่ะ สามเมตรขึ้นไปตีสูงมากค่ะ เอามาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ขึ้นนำ ยี่สิบ สิบหก แล้วนะคะ และน้องซี่เสิร์ฟไปค่ะ บอลแรกของเบสเย่ไม่ดี แล้วก็เล่นต่อไม่ได้แล้ว อ้าว ยังได้อยู่ น้องบีมตั้งค่ะ เซตแล้ว แล้วก็หัวเสาอีกครั้งหนึ่งทุบหายค่ะ คือระดับทีมชาติของฝรั่งเศสวอลเลย์บอลของเขาก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าทีมชาติไทยของเราจะสามารถเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สอง ปีติดต่อกันใน วี เอ็น แอล แต่ว่า วี เอ็น แอล ครั้งหน้าก็น่ากลัวทีเดียวแล้วค่ะ และตอนนี้ ยี่สิบสอง สิบหก เบสเย่บุกมา เอาใจสามเมตรให้น้องบีมค่ะ แล้วก็ตียืดลงหลังได้นะคะ มาดูแบบช้าๆกันค่ะ slow motion ดูค่ะ จุดตบแทบจะไม่มี ต้องตีประคองเท่านั้นล่ะค่ะ แต่น้องบีมก็ทำได้ดีมากๆนะ อ้าว ขึ้นนำไปเยอะแล้วค่ะ ยี่สิบสาม สิบหก น้องซี่จะเสิร์ฟ เบสเย่รับบอลแรกไม่ดีอีกแล้ว อ้าว เคาะมาแต้มนี้เป็นผลค่ะ ไล่มาเป็น สิบเจ็ด ยี่สิบสาม อ้าว ดูดู ดูกันต่อ อ้าว ยังเป็นการเล่นของเบสเย่อยู่ บุกกลับมาด้วยการหยอดไม่ผ่านบล็อกค่ะ น้องบีมของเรายังคง footwork รออยู่ แต่ว่าเขาให้หัวเสา แล้วก็ยังไม่ผ่านน่ะ ทีนี้ต้องมาจบที่ควีนบีมค่ะ ควีนบีม เอ๊ะ จ่ายบอลดีไหม ก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าน้องบีมก็ทำได้แล้วค่ะ ขึ้น set point แล้วค่ะ ยี่สิบสี่ สิบเจ็ด เบสเย่กำลังจะบุกแล้ว บุกมาแล้ว แล้วก็ตี touch out ออกไปค่ะ ไล่มา สิบแปด ยี่สิบสี่ เอาน้องซี่บุกบ้าง ให้น้องบีม โอ้ แต้มนี้น้องบีมตีติดบล็อกไปค่ะ ทำให้เขาไล่มาเป็น สิบเก้า ยี่สิบสี่ จะปิดเซตนี้ได้ไหม เอ้า under ให้หัวเสาขึ้นไปตี เขายังรองทันค่ะ และเบสเย่บุกกลับ ทีนี้เป็นโอกาสของแนนซี่ครั้งหนึ่งให้หัวเสาตียังไม่ตายน้องบีมดักไว้ มือเซตตั้งแล้วก็จ่ายบอลเร็ว ก็ยังไม่ได้ค่ะ เบสเย่บอลเร็วกลับมา อ้าว เป็น ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยังปิดเซตไม่ได้นะคะ อ้าว ทีนี้ต้องมาจบที่ควีนหรือเปล่า ยังไม่จบค่ะ เบสเย่บุกมา ยังเกี่ยวติด แล้วก็จ่ายโค้งหลังให้ควีนบีมตีลงไปค่ะ ปิดเซตได้เรียบร้อยค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ สตาฟโค้ชของแนนซี่หรือว่าน้องซี่ก็คือเป็นสตาฟโค้ชที่เราเคยเห็นที่ชวรินหรือว่าที่เยอรมันค่ะ อ้าว ดูกันต่อ โอ้บอลเร็วเขาทุบมาแต้มนี้คุ้นๆนะคะ คล้ายๆกับทีมชาติฝรั่งเศส แต่ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่ามันไกลเหลือเกิน แต้มนี้ทำได้ค่ะ ขึ้นมาเสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่ง ในทีมแนนซี่จะมีเพื่อนของน้องบีมจากเชวรินมาคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ โคโลวิดบอลเร็วนั่นๆที่กำลังขึ้นไปตีนั่นแหละ อ้าว โอ้โห รอบนี้นี่น้องบีมของเราอยู่ไกลเลยค่ะ มองเห็นแบบลิบๆโอ้ยยังตามเขาไม่ทันค่ะแล้วกัน และเบซิเย่ขึ้นนำไป สี่สอง แล้วค่ะ สกอร์ก็ยังไม่ขึ้นนะ เราก็เริ่มงงแล้วเซ <laughs> ต้องดูแต้มค่ะ ขยับไหม เอ้า สามต่อสี่ค่ะ เอาจ่ายน้องบีมสักแต้มตินั่นแหละ อืมจ่ายสวยๆน้องบีมตียัดบล็อกลงไปค่ะ ยิ่งซูมก็ยิ่งไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าก็ดูพอรู้แล้วนะน้องบีมขึ้นไปตีสวยมากค่ะ มาส่องควีนบีมกันต่อ แต้มเสมอกันที่สี่เท่ากันและ จู่ๆเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบค่ะ กรรมการก็ให้กับน้องซี่เสิร์ฟต่อ เราก็จะพูดว่าเชวรินอยู่เรื่อยเลยค่ะ สกอร์ไม่ขยับเอ้า แล้วจะพากยังไงล่ะนี่ เอาดูน้องบีมขยับอีกแล้ว แล้วขึ้นไปตีอีกแล้ว แต้มเท่าไหร่ไม่รู้ ดูภาพช้าชัดๆค่ะ โอ้นี่ค่ะ เหมือนกับเล่นในทีมชาติไทยเลยนะคะ แต้มนี้ สกอร์มาแล้วค่ะ ขึ้นนำอยู่ เจ็ดสี่ และเบซิเย่บุกมา เอาเกี่ยวติดค่ะ จ่ายหัวเสา แล้วก็ตีลงไปค่ะ หัวเสาตัวเล็กนะคะ แต่ว่าตีคมเหลือเกิน แต่ไม่ขยับอีกแล้วค่ะ สกอร์มีปัญหานะคะ เอา จ่ายบอลเร็วก็เป็นแต้มอีกแล้วค่ะ ขยับแล้วค่ะ <laughs> ขยับเป็น แปดต่อสี่ เก้าต่อสี่ คือก็คนกดแต้มอาจจะหลับนะคะ แต่เป็นหัวค่ำของฝรั่งเศสยังไม่น่าง่วงนะ เขาแข่งกันเวลาฝรั่งเศสก็ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ เอาและเป็นเสิร์ฟเอสของเบสเย่ค่ะ ไล่มาแล้ว หกต่อเก้า เอาเซตให้น้องบีมอยากได้แต้มก็ต้องมาทางนี้ เอาโดนสวนกลับค่ะแต้มนี้ เจเล็กโมโม แหมสิบต่อเจ็ดแล้ว อ่ะ ดูต่อค่ะ เอาน้องบีมไปเกี่ยวติด แล้วก็เล่นกันต่อค่ะ เบสเย่บุก เอาหยอดเลยแหม หยอดลงไปค่ะ ไล่มาเป็นแปดสิบเอ็ด ยังห่างสามแต้ม อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห น้องบีมพยายามจะไล่แล้วก็ไล่ไม่ทัน เก้าสิบเอ็ด สู้กันต่อค่ะ เสิร์ฟมา โอ้ บอลแรกไม่ดี แล้วทีนี้บุกกลับ โอ้โห ทุบ ยังไม่ตายค่ะ เอ๊ะ จู่ๆก็มีความเหนียวค่ะ เบสเย่ เสร็จแล้ว หัวเสาขึ้นไป อ้าว ยังไม่ได้ แล้วก็แนนซี่ต้องรับด้วยน้องบีมค่ะ แล้วก็จ่ายหัวเสาอีกครั้ง แหมลิฟเขาก็รับได้ อ้าว ดูกันต่อค่ะ อ่ะน้องซี่บุกและแต้มนี้กรรมการให้เป็นแต้มของเบซิเย่นะคะไล่มา สิบ สิบเอ็ด แล้วค่ะเสิร์ฟมาแล้ว เอา under ตั้งหัวเสาตี โอ้เฉียบมากเฉียบเฉียบสิบเอ็ดกลายเป็น สิบสอง สิบ ค่ะ อ่า ฟาวอีกแล้วอ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง เอามือเซตตั้งหัวเสาตีค่ะ ได้แต้มค่ะทำแต้มจากหัวเสาได้เยอะเหมือนกันนะคะ อ่ะร้องไม่ทันค่ะลิเบโร่พุ่งแล้วค่ะ แต้มสูสีมากๆ สิบสอง สิบสาม โอ้น้องบีมไปเกี่ยวมาเล่นต่อแล้วก็ เป็นโอกาสของเบสเย่ บุกมาอ่ะดักไว้ได้ทีนี้มือเซตใจหัวเสาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเขาเซฟล็อกได้ บุกกลับได้ไหมไม่ได้ค่ะเป็นโอกาสของแนนซี่แนนซี่หยอดยังไม่ได้ลิฟรองทันค่ะเอาฟรีบอลกลับไปเบซิเย่บุก ใจบอลเร็วยังงัดขึ้นค่ะลิฟไปเตะมาแต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะมาเป็นสิบสามเท่ากันเอาเซตจ่ายควีนบีมแล้วแหมเธอจ่ายควีนบีมแต่โน่นก็จบแล้วเอาดูภาพช้ากันค่ะ แหมจ่ายโค้งหลังแต้มนี้สวยค่ะแล้วก็ตีทะลุบล็อกลงไปค่ะ บล็อกทำอะไรไม่ได้ เอามาดูกันต่อค่ะ สิบสี่ สิบสาม แล้วเสิร์ฟดี เบซิเย่บุกมาลิฟรับได้แล้วก็บุกกลับด้วยหัวเสาแล้วก็ติดบล็อกค่ะกลายมาเป็นสิบสี่เท่ากันอีกครั้งหนึ่งสิบสี่อีกครั้งค่ะของพี่เสกโลโซ <laughs> เอาควีนบีมอีกแล้วและแต้มนี้กรรมการบอกว่าออกค่ะ โอ้เบซิเย่ขึ้นนำไป สิบห้า สิบสี่ เสิร์ฟมา เอารับล้น แต่ว่า เบซิเย่พลาดเองค่ะออกนะคะแต้มเมื่อกี้เป็นสิบห้าเท่ากันและเขาบุกบ้างแล้วก็บล็อกได้ค่ะโอ้โห เอ็ม บี ของน้องซี่บล็อกได้สักทีแล้วก็เสิร์ฟออกไปจากแต่ว่ากรรมการบอกว่าลงค่ะเลยหนีไปเป็น สิบเจ็ด สิบหก เอ้า แหมตีเคาะเคาะนะคะแต่ว่าเป็นแต้มค่ะไล่มาเป็นสิบเจ็ดเท่ากันเอาเซตโอ้แต้มนี้ตีสวยค่ะหนี สิบแปด สิบเจ็ด นำอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นผู้ชมในสนามก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ สิบเก้า สิบเจ็ด ค่ะหนีไปแล้วสองแต้ม ทุบกลับมาเป็นเหลือแต้มเดียว สิบแปด สิบเก้า เอา ตอนนี้วาร์ปมาที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ค่ะ และเป็นเซิร์ฟ ace นะคะ ทำให้เซตที่สองชนะไป ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ แม้เซตที่สามจะเป็นยังไงนะ เพราะเซตที่สองนี่มันสูสีเหลือเกินค่ะ เอาแต้มแรกเป็นของนองซี่ค่ะ ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ เบสเย่บุก โอ้ตีสวยเหมือนกันค่ะ หนึ่งเท่ากัน อ้าว ลิฟ under ให้หัวเสาค่ะ แล้วก็แหมดีนะคะ รองทันนานบอลเร็วเขากลับมา ยังได้อยู่ น้องบีมต้องตีแก้อีกแล้วค่ะ แต่ว่าโดนบล็อกไปนะคะ สังเกตก็อืม ไม่ค่อยจ่ายน้องบีมสวยๆเหมือนกันนะนี่ ลูกสวยๆ ถ้าจ่ายหัวเสาหมดนะ แหมลำบากอีกแล้วสิเรา ไปอยู่ที่ไหนก็ลำบากนะจ๊ะควีน แต่ควีนก็คือควีนแหละ ตอนนี้คนนำไปนู่นแล้วค่ะ สาม แต่ว่าไล่มาเป็นสองต่อสามแล้ว อ้าวบอลแรกแหกค่ะ เป็นเซิร์ฟ ace ค่ะ สามเท่ากัน นี่เพื่อนน้องบีมนะคะ ดูรูปร่างไกลๆก็พอรู้ค่ะ <laughs> ที่ลงไปเสิร์ฟ ace เมื่อกี้ อ้าว ได้บุกค่ะ แหมลิฟเขาก็เหนียวนะคะ เบสเย่ อ้าวเขาบุกกลับบ้าง อ้าว ทีนี้ได้ดูน้องบีมใกล้ๆแล้ว ขึ้นไปตีแล้ว เอาละ ยังไม่ผ่านบล็อกค่ะ และก็แต้มนี้สำเร็จค่ะ แนนซี่ขึ้นนำสี่สาม เสิร์ฟไป โอ้ รับบอลแรกล้นไปนิดนึง เอ้า เอาละ ได้บอลฟรีบอลมา หัวเสางัดสวยมากค่ะ เอ๊ะ หัวเสานี่ทำไปกี่แต้มนะ <laughs> แต่น้องบีมเราทำไปสิบเจ็ด แต่ว่าบางทีไม่ได้เอามาให้ดูหมดนะคะ เพราะว่าหายากค่ะ <laughs> ภาพสัญญาณการถ่ายทอดสดมันมีปัญหานะคะ มันกระตุกบ้างหายไปบ้าง น้องบีมขึ้นตี เอาเขารับได้ แต่ว่ามันงัดไม่ขึ้นค่ะ เล่นต่อไม่ได้ เป็นอีกแต้มหนึ่งค่ะ แล้วก็สกอร์ค้างอีกแล้วอ่ะ เอา ตอนนี้ที่เห็นอยู่คือ หกต่อสาม นั่น อ้าว แล้วก็โดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาไล่มาสี่หก อืม แม่ จริงๆมันก็ไม่ได้ค้างหรอก โอ้โห แต้มนี้สวยค่ะ ต้องจด ต้องจด แล้วก็ดูภาพช้ากันด้วยค่ะ นี่ค่ะ เทคตัว ท่าตี ท่าลงสวยนะคะ น้องๆเด็กๆดูไว้นะคะ ลงแบบไหนอ่ะ ขาพี่บีมลงพร้อมกันนะคะ แต่ว่าการตีในตำแหน่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะลงกันด้วยท่านี้แหละค่ะ เจ็ดสี่ อ้าว แล้วก็เป็นบอลของ ออกนะคะ เป็นแต้มของแนนซี่ค่ะ และน้องบีมเสิร์ฟเสียค่ะ แหม ไม่เป็นไรหรอก เสียกันได้ เอาเป็นอีกแต้มนึงค่ะ ขึ้นไปนำเก้าต่อห้า เสิร์ฟไปเบซิเย่รับสวย บุกกลับ หัวเต็มข้อแต่ว่าออกค่ะ เป็นสิบต่อห้า แหมดูเหมือนจะลงนะ แต่ออก เอาเบซิเย่บุก เป็นแต้มค่ะ ตีลงไปท้ายสวยนะคะ หกต่อสิบค่ะ แล้วก็เสิร์ฟลึกดีมาก น้องบีมต้องเคาะแก้ โอ้เคาะแก้ยังไงอ่ะอ้าวส่องช้าช้าชัดชัดๆค่ะ เป็นบอลที่ไม่ได้มาจากมือเซตด้วยซ้ำนะคะ แหม เป็นการเคาะที่มือทองจริงๆ ทำแต้มหนีไปอีกแล้วค่ะ นางซี่ไปแล้วค่ะ สิบเอ็ดแล้วห่างห้าแต้ม บุกมาเอาละรับได้ค่ะ เซตให้กับน้องบีม น้องบีมต้องเคาะเคาะไปค่ะ แล้วเขาเข้ามารองทัน แล้วเขาสวนกลับเป็นแต้มค่ะ ไล่มาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เขาเสิร์ฟมาแล้ว เอาเซตแล้ว ให้หัวเสาเคาะลงไปค่ะ หนี สิบสองเจ็ด เอาเสิร์ฟมา เซต ให้หัวเสาอีกครั้งหนึ่ง โอ้เขาเกี่ยวขึ้นมาเล่นต่อได้ค่ะ บุกกลับได้ไหม บุกกลับได้ค่ะ ไล่มาเป็นเก้าต่อสิบสอง อ่าเบเซียเสิร์ฟมา under ตั้งให้ควีนค่ะ ควีนบีมตีไปเขารับได้ แล้วเขาก็บุกกลับไม่ได้ค่ะ ทีนี้จ่ายหัวเสาอีกครั้งหนึ่ง กรรมการบอกว่าฟาวตะข่าย เอาละ เหลือสองแต้มเท่านั้น แล้วก็เสิร์ฟ ace ค่ะ ทีนี้กลับมาสูสีอีกครั้งหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง นั่น โอ้ตีไปยังไม่ผ่านบล็อกค่ะ เอ้า ผลัก ทีนี้น้องซี่ต้อง อืม บล็อกไม่ได้ อ่ะ กรรมการ ให้เป็นแต้มของเบซิเย่ค่ะ สิบสอง เท่ากันแล้วนะคะ แต่ว่าสกอร์มันยังไม่ขึ้น เอาน้องบีมเคาะค่ะ เอาละ โดนบุกกลับมา ยังสกัดกั้นได้ บุกมาอีกครั้งเบซิเย่ แนนซี่ บุกได้ไหม ก็เขายังรับได้ค่ะ แล้วเขาก็โยนให้กับหัวเสาขึ้นไปตี ตีทะแยงไป แล้วก็อ้าว ลิฟงัดขึ้นไปได้แล้ว แต่ว่าเขาเล่นไม่ดีอะค่ะ ต่อบอลไม่ดี เอา สิบสอง เท่ากัน บีมขึ้นไปตีอีกครั้งหนึ่ง โห หวดลงไปสวยแล้วนะ แต่ว่าแหมเขางัดขึ้นค่ะ เขาบุกกลับมาแล้วเขาทำออกนะ แต่กรรมการบอกว่าทัชค่ะ สิบสาม สิบสอง เบอร์ซิเย่ขึ้นนำค่ะ เอาให้บีม ตีแต้มนี้สวย ภาพช้าค่ะ มาแล้ว น้องบีมขึ้นไปตีสูงนะคะ แล้วก็ตีอัดบล็อกลงไปค่ะ มาดูกันต่อค่ะ สิบสาม เท่ากัน แล้วก็เสิร์ฟดี เบซิเย่บุก ยังไม่ผ่านบล็อก เอาใจ หัวเสาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตีลงไป ทีนี้แนนซี่ขึ้นนำแล้วค่ะ สิบสี่ สิบสาม ขอเรียกแนนซี่แล้วกันนะคะ คุ้นปากดี นาน สิบสี่ เท่ากันค่ะ เบซิเย่บุกกลับสวยงาม เอา perfect เอาไม่ perfect ค่ะ <laughs> เอาหัวเสาอีกครั้งหนึ่ง เป็นผลค่ะ หนีไปได้เป็น สิบห้า สิบสี่ เอาแล้วก็เป็นเสิร์ฟ ace ค่ะ เพื่อนน้องบีมเสิร์ฟได้ค่ะ สิบหก สิบสี่ เบซิเย่บุกมา ยังงัดขึ้นมา under บอลแกต้องให้ควีนบีมค่ะ ลูกเก่งของน้องบีมแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวกันต่อค่ะ เป็นแต้มสวยๆของน้องบีมอีกหนึ่งแต้มนะคะ ทำให้แนนซี่ขึ้นไปอยู่ที่ สิบเจ็ด สิบสาม ค่ะ สกอร์ทิ้งห่างอยู่ สาม แต้ม เอาบุกกลับมาแต้มนี้ สวนกลับได้ไหม เอา สาม เมตร เคาะแต่ยังไม่ลงค่ะ เอาแล้ว รับได้ค่ะ เซตไปให้หัวเสา เอาตี ทัชเอาออกไปค่ะ เป็นแต้ม สิบแปด สิบสี่ เอาบอลแรกไม่ค่อยดีแล้ว ล้นแล้ว เอาเธอเกี่ยว แล้วก็ให้ควีนอีกแล้วค่ะ แหมทีอย่างเงี้ยแล้วเธอให้ทันทีนะคะ ก็ติดบล็อกนะคะ สิบห้า สิบแปด ค่ะ มันเล่นยากอะแต้มเมื่อกี้น่ะ จังหวะนี้ล่ะไม่ยากค่ะ นั่นแหละต้องไถ่โทษกันบ้าง นานๆจะได้ตีบอลจากมือเซตที่สวยๆบ้างน่ะน่ะ เห็นไหม เธอเซตแบบนี้มาให้น้องบีมบ่อยๆสิ นี่เซตมาแต่ละทีจ่ายมาแต่ละทีแหม ต้องตีประคับประคองเรื่อยเลย เอา เอาละน้องบีมดักได้ค่ะ สิบเก้า สิบห้า บุกกลับ และกรรมการบอกว่าออกค่ะ เป็นแต้มของเบสเย่ สิบหก สิบเก้า เอาบอลแรกไม่ค่อยดีแล้ว จ่ายให้หัวเสาเคาะ เขารองได้ แล้วเขาก็ under ให้กับหัวเสาทุบ เอาและบล็อกได้ค่ะ ขึ้น ยี่สิบ ยี่สิบ สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบ ค่ะ เบสเย่บุกกลับยังไม่ผ่านบล็อก อ้าว สองหัวเสาทุบ ก็ไม่ผ่านบล็อกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นบล็อกเอานะคะ สิบแปด ยี่สิบ ค่ะ เริ่มสูสีอีกครั้งหนึ่ง อ้าว บอลสองของมือเซตค่ะ มือเซตก็แพรวๆเหมือนกันนะนี่ ยี่สิบเอ็ด อ้าว ยี่สิบเอ็ด สิบแปด อ้าว เคาะมาอย่างนี้สวนกลับ อืม เสียดาย อ๋อ บอลแรงของเขาค่ะ แต่ว่าออกไปค่ะ เป็นแต้มของแนนซี่ คือนำ ยี่สิบสอง แล้ว ห่าง สี่ แต้ม เอาไปเกี่ยวมาให้ทันไม่ทันค่ะ สิบเก้า ยี่สิบสอง ท้ายเซตนี่ทางโน้นโอ้ มีจังหวะบอลสองเหมือนกันนะคะ มือเซตของเขา แล้วก็สวนกลับก็ยังติดบล็อกอยู่ และพยายามจะงัดมาเล่นต่อ ไม่เล่นไม่ได้ เอ้า ความกดดันมาอีกครั้งหนึ่ง เหลืออีกสองแต้มจะเก็บได้ไหม อ้าว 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 ตีออกไปเองอีกแล้วค่ะ หัวเสา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม อ้าว แล้วรับล้นอีก ทีนี้โดนบุก เอายังบล็อกได้ค่ะแม่พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เสิร์ฟแล้ว เป็น match point แล้วค่ะ เคาะมา เอาริบรองทัน และทีนี้เป็นโอกาสของเบสเย่ โอ้ ตีอัดลงไปค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เขาก็แหมมาตีใส่ฝั่งทางน้องบีมนะ น้องบีมตัวเล็กไง เอ้า แล้วแต้มนี้น้องบีมก็ตีเข้าบล็อกเหมือนกันค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ อ้าว และเป็นเสิร์ฟเอาค่ะ เสิร์ฟออกไปนะคะ ก็เลยทำให้แนนซี่ค่ะ คว้าชัยชนะในแมตช์นี้ไปได้ค่ะ แหมจังหวะการประกาศ MVP ค่ะ และก็เป็นบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ จบลงไปอย่างสวยงามค่ะ ปรบมือให้น้องบีมนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ